สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel ลายแทงกับผมโอนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวของกินนะครับ วันนี้เราเป็น vlog สั้นๆ ที่เราจะมาแกะกล่อง iPhone XS Max นะครับ วันนี้เราจองไว้ที่ ais นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 ตุลาดังนั้นนี่คือเครื่องล็อตแรกที่เป็นที่ไทยจริงๆ เราจะได้รับวันนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น moment การแกะกล่องอีกแล้ว แล้วก็จะเป็นรีวิวสั้นๆ แล้วก็เป็นการเช็คเครื่องนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆนะครับที่ Starbucks ตรงหน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้เราเลือกมารับที่นี่เพราะว่าตอนที่จองเนี่ย ais มีปัญหาเยอะแล้วคนค่อนข้างบ่นพอสมควรเลยนะครับในโซเชียลเพราะว่าให้จองครั้งแรกตอนบ่าย 2แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นเพราะระบบมีปัญหานะครับ แล้วก็ในเรื่องของความกำกวมของข้อความที่ใช้บนเว็บไซต์ ในเรื่องของลูกค้าเซเลเน็ตนะครับ ตอนนี้กระทู้ในพันทิปเต็มไปหมดเลยนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าก็จะละเอียดกับการเช็คเครื่องที่ต้องเช็คเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็การซื้อผ่านโอเปอเรเตอร์แบบนี้ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องได้ถ้าเราเดินออกจากร้านแล้วนะครับ แล้วก็ได้ยินมาว่าอย่างเครื่องล็อตแรกเขามีของไม่เยอะ ถ้าสมมติเช็คเจอตำหนิอะไรเงี้ยที่ปีที่ผ่านๆมาที่เคยเห็นตามกระทู้เนี่ยเปลี่ยนได้แค่เครื่องเดียว มันจะไม่เหมือนกับการซื้อทาง Apple Online Store นะครับที่เดี๋ยวเดือนพฤศจิเนี่ยก็จะเปิดและที่ไอคอนสยาม เราก็สามารถสั่งซื้อทั้งออนไลน์ได้ คนที่ pre-order ไว้ก็จะได้รับของวันนี้เหมือนกัน
วันนี้เรามาทำภารกิจ
วันนี้เราซื้อ 2 เครื่องเลยนะฮะ นี่ใช้สิทธิ์คนนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เมื่อกี้พอเดินเข้ามาเขาก็มีพนักงาน ais คอยนี่ให้ แต่มันก็ดีอย่างเนาะ การที่เขา manage เวลาตั้งแต่8โมงกว่าๆแบบนี้มันทำให้แบบคนไม่วุ่นวายมาก
รับเครื่องขออนุญาตเช็ค
ต้องไฟมากอ่ะ นี่คือ8โมง ปกติตื่นเช้าขนาดนี้ไหมพูด
ไม่
น้องเซเนตรอในห้อง
ความรู้สึกเหมือน มารับเครื่องที่นิวยอร์ก
นั่งรอในห้องเซเนตก่อนนะคะ
โอ้เรารีวิวแบบบูมทาริสเลยไหม
เป็นรีวิวพี่บูก็ต้องพี่บอมว่า มันดีมาก แต่พี่บอมอ่ะ
แฟนแพง
สุดยอด
ก็ในนี้เขาจะมีแผนกที่คอยดูแลนี้ด้วย แล้วก็มีน้ำยี่ห้อ ais ให้ แล้วก็มีกาแฟจริงๆแล้วการซื้อ iPhone ที่คุ้มที่สุดสำหรับเรานะครับ ก็คือการที่เราซื้อทุกปี เพราะว่าเวลา iPhone ปีหนึ่งมันก็จะตกรุ่นประมาณหมื่นกว่าบาทใช่ไหมดังนั้นเท่ากับเราจ่ายเพิ่มปีละหมื่นกว่าบาท แต่เราได้ใช้เครื่องใหม่ตลอด แล้วเราก็ได้ใช้มือถือที่มีประกันตลอดเวลา ถ้าสมมุติเราปล่อยให้มันตกรุ่น 2 ปีปุ๊บราคามันตกไปประมาณ 20,000 สุดท้ายคุณก็จ่ายปีละหมื่นกว่าอยู่ดีอะ
ไม่เคยรู้ประวัติ iCloud ป่ะ
ทำไมครับ
iCloud เนี่ยมันเป็นจริงๆคำมันเป็นคำเพี้ยนมาจาก iCloud สมัยที่ iCloud เนี่ยเขียนจดหมายไปหาทองกวาวอ่ะแล้วโดนพ่อเขาอ่ะ กลับจดหมายไว้อ่ะ
อ่า
iCloud ก็เลยคิดกระบวนการหนึ่งที่จะส่งจดหมายหาทองกวาวโดยที่ไม่ต้องผ่านคุณพ่อ
อ่า
ก็เลยคิด iCloud ขึ้นมาคือส่งจดหมายขึ้นไปบน iCloud
อ๋อ
แล้วให้ทองกวาวเนี่ยดาวน์โหลด
ไอคาว
พอดาวน์โหลดปุ๊บทองกวาวก็ได้อ่านจดหมายของ iCloud
อ๋อ
นี่แหละคือที่มาของ iCloud
ดูมี story มาก
อันนี้เหมือนโกเวนโก อันนี้เหมือนพี่บาสโกเวนโก
แย่เลย
นี่คือเจ้าของเครื่องอีกคนหนึ่ง
ประมาณแสนวิวอะ
ดีนะแต่งงานแล้วอ่ะไม่งั้นพี่โอถ่ายรูปหนูจบกัน
อันนี้แบ่งจ่ายได้สูงสุด 15 เดือนค่ะ ลูกค้าแบ่งจ่ายกี่เดือน
หนูผ่อนจนเครื่องพังอ่ะ
ก็ 10 เดือนก็พอ
จริง
เป็น 10 เดือนนะคะ
ถ้าเรามีโอกาสเราก็ควรจะผ่อนป่ะ
แพง
เงินสดก็เก็บไว้ นี่คือราคาของ XS Max 64 กิกนะครับ 43,900
ถูกกว่านี้
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ พอดีวันนี้ถ้าลูกค้าซื้อเครื่องกับ ais นะคะเราจะมีเป็นตัวบริการเสริม ais Mobile Care ก็คือตกน้ำตกแตกนะคะ ขอแค่มีซากค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเครื่องก็คือจะอยู่ที่ 25%คิดจากราคาเครื่องเปล่าก็คือ 11,743 บาท 25 สตางค์ ส่วนกรณีที่ 2 คือถ้ากรณีตัวเครื่องสูญหายจะคิดราคาในการขอรับเครื่องใหม่ในการเปลี่ยนก็คือ
1,700
21,137 บาท อันนี้คือเปลี่ยนในราคา 45%
หายอันนี้คือต้องระบุแบบโจรกรรมหรืออะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำหายเอง
ทำหายเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่ไม่มีเครื่องเดิมให้กับเจ้าหน้าที่ที่ถือเครื่องไปเปลี่ยนถือเป็นเคสกรณีหาย
อ๋อ ก็คือเดินมาบอกว่าหาย
โทรเข้า call center ตัวเครื่องหายตัวเนี้ยก็คือโทรเข้า call center แจ้งได้เลยแต่เวลาขอรับเครื่องใหม่นะคะในการเปลี่ยนเครื่องคือจะเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวไม่รวมaccessory
อ๋อ
ต่างๆนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเครื่องหาย 45% คิดจากราคาเครื่องเปล่าแต่ถ้ามีซากเครื่องเดิม 25% ถ้าเป็นเหมาจ่ายรายปีจะอยู่ที่ 1,799 บาท
ต่อปี
ต่อปีแพ็กเกจสูงสุด 4 ปียกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้
43,900 นะครับ พอใช้สิทธิ์เซเรเนตนะครับ 1099ไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจแต่สัญญาเพิ่มปีหนึ่งนะครับ ก็ลดไป 5,000 ก็จะเหลือเท่านี้ 38,900 แล้วขาย iPhone 10 สมมติขายได้ประมาณ 20,000 ใช่ไหม มันก็เท่ากับ
อันนี้ก็เป็นสัญญาใช้งาน 1 ปี
เราได้เครื่องใหม่ราคา 18,900 แค่นี้เอง แต่ถ้าสมมติใครเจอสิทธิ์อะไรที่ถูกกว่านี้บางทีมันก็จะประหยัดกว่านี้ได้
เดี๋ยวนะ
แต่เตือนไว้ก่อนนะครับ การซื้อและวิธีคิดในลักษณะนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังหารายได้ไม่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไม่ได้แบบผ่อนจริงๆอ่ะก็โอเค เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนเรามีเงินสดเราไม่ได้ผ่อนจริงๆไง แต่ว่าเราก็แค่ทำ 0% เพื่อเก็บเงินสดเอาไว้ในบัญชีแค่นั้นเอง ใช้วิจารณญาณในการชมด้วย เราจะ unbox นะฮะ อันนี้ก็คือ 10x Max ชื่อเรียกยากมาก 64 กิกนะฮะ สีทอง เดี๋ยวนี้ตั้งแต่รุ่นปี iPhone 8 ถึง iPhone 10 มันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ มันจะไม่ได้เป็นแบบต้องใช้มีดกรีดแล้ว มันจะเป็นดึงแบบนี้ออกมาเลยนะฮะ ความรู้สึกในการแกะของใหม่มีครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ เปิดมานะฮะ
น่าจะเป็นคนแรกๆไม่ใช่
ไม่มี iPhone <laughs> ก็จะเป็นคู่มือ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์ Apple เข็มจิ้มซิม รุ่นนี้จะใช้ได้2ซิมนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมันเป็น eSIM อันนึง ซึ่งตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ใช้นะฮะ นี่ก็เป็นตัวเครื่อง หยิบขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือ unbox จริงๆเลย ของข้างในก็จะมีเป็นหัวแปลงนะครับ ตัวเครื่องไทยก็จะเป็นหัวแปลงแบบนี้นะครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์ปกตินะครับ ที่คนบ่นว่าไม่ให้ fast charge เนาะ แล้วก็มีหูฟังนะครับที่เป็น หัวต่อเป็นสาย Lightning นะครับ ไม่ใช่ 3.5 แล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็น USB อันหนึ่งนะครับ สีสวยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีทองตามสีด้านหลังของเครื่องเลย ขั้นตอนแรกเวลาเราตรวจเนี่ย ก็ดูริ้วรอยรอบข้างนะครับ ปุ่มเปิดปิดเสียงแต่อย่าเพิ่งกดปุ่มนะ เพราะว่ารุ่นหลังๆเนี่ย ตอนกดปุ่ม home แค่แกลกเดียวไม่ต้องกดค้างเนี่ย มันก็จะเปิดเครื่องแล้ว กล้องไม่มีฝุ่น ไม่มีเม็ดฝุ่นอะไร ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เปิดอันนี้ดูก่อน
ได้ลองพลาสติกเช็ค
แกะซีลแล้วก็มันก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่าย
ถ้าเปิดเครื่อง เปลี่ยน
ด้านนอกโอเคแล้ว เปิดเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้กดแกลกเดียวชุบเห็นไหมกดแกลกเดียวไม่ต้องกดค้างละ ถ้าเทียบไซส์ต่างกันเยอะนะ แล้วก็ถ้าใคร plan ว่าจะซื้อเครื่องเนี่ย มือถือที่เป็นรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะ ซื้อฟิล์มกันรอยไว้เลยอ๋อแล้วเวลาเราเปิดเครื่องใหม่ตอนใกล้ๆเครื่องเก่าเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ให้ปลดล็อกแล้วก็เราสามารถสแกนแบบนี้ได้เลย เอาเครื่องเก่าสแกนไปบนเครื่องใหม่ แล้วก็ใส่รหัส iPhone เครื่องเก่าในเครื่องใหม่ จริงๆการซื้อ iPhone เนี่ยมันง่ายมาก วิธีที่จะเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเนี่ยคือจริงๆมันไม่ต้องเช็คแล้วซื้อในช็อปมันของแท้อยู่แล้ว แล้วเวลาเราใส่ซิมมันก็จะ activate การประกันขึ้นกับ Apple โดย auto เลยแล้วเราก็จะเห็นสีทองโหลมากในประเทศไทยปีนี้แน่นอน แต่การ manage ของ ais เขาดีอย่างหนึ่งนะ คือเขากระจายเวลาในการรับเครื่องของลูกค้าไม่งั้นเนี่ยกลางวันก็ปวดหัวแน่นอนอ่ะ ก็เวลาเราซื้อเครื่องใช่ไหมมันก็ใช้เบอร์เดิมอะรับสิทธิ์ เราสามารถซื้อ AirPods อันเนี้ยของ Apple จาก 6,900 เหลือ 6,210 บาท แล้วก็ผ่อน 0% 10 เดือนได้ด้วย คือตอนแรกเนี่ยพี่มดเนี่ยซื้อของก๊อปจากจีนมาก่อน
ดี10 นาทีแบตหมดนะ แม่ง
ตอนแรกเราจะใช้ First Choice ผ่อน 0% 10 เดือนใช่ไหม แต่ว่ามันต้องโยกวงเงินจากบัตรเครดิตไปเป็นสินเชื่อวุ่นวายมาก ก็รูดเต็มไปเลยละกัน นี่คือความเตรียมพร้อม <laughs> สั่งทาง Lazada ไว้ 1 สัปดาห์ก่อน เมื่อกี้ที่มัน activate ช้าไม่ใช่อะไรนะ พอมัน connect กับเครื่องนี้มันจำ Wi-Fi ของกล้อง แล้วมันก็ไป connect กับ Wi-Fi กล้อง ซึ่ง Wi-Fi กล้องไม่มีเน็ต เสร็จแล้วแป๊บเดียวถ้าใช้ 4G เราก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เป็นการ set up Face ID จะได้เป็นการ test Face ID ไปในตัวเลย เป็นการ test กล้องไปในตัวนะฮะ
เขาบอกจ่ายผ่านแอปได้เลยอะ
รุ่นเนี้ยเขาบอกว่ากล้องจะดีขึ้น เพราะว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นจะถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น next อย่างเดียวนะฮะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เช็คในเรื่องของเพิ่มแสงลดแสง อันนี้คือถาดซิมของ iPhone 10 อันนี้คือของตัวใหม่ต่างกันนะ ครั้งนี้เวลาใส่ซิมมันจะใส่แบบหงายขึ้น ถาดซิมเล็กลง แต่ด้านข้างเนี่ยเวลาเราใช้นะทำใจไม่ว่าคุณจะใส่เคสยังไงเนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายมากๆ เพราะว่าอย่างเนี้ยเป็นรอยตอนใส่เคสนะอ่ะ test กล้อง เพิ่มเสียงลดเสียงโอเคปกติ ปิดเสียง เปิดเสียงปกติ Wake tap to wake
ตอนนี้
โอเคปกติ แล้วก็ raise to wake ก็คือยกเครื่องขึ้นมาแล้วจอโอเคปกติ แปลว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้โอเค แฟลชแฟลชปกติ Bluetooth Wi-Fi เมื่อกี้ Wi-Fi connect กล้องได้แล้ว ลองทดสอบลำโพง ขอเบอร์หน่อย
เสียตังค์แบบงงๆ
<laughs> ฮัลโหล Speaker test ลำโพงแบบนี้ได้เลย เปิดคลิปจาก YouTube นี่คือขั้นตอนการเช็คเครื่องขั้นพื้นฐาน เวลาเช็คเครื่องใช้เวลาให้เต็มที่ เพราะว่านี่ไม่ใช่มือถือเครื่องละพันนะครับ เสียงดังมาก อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ Dead Pixel เพราะว่าคุณไม่สามารถมาร่ำร้องกรีดร้องที่หลังได้ ก็เข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Dead Pixel Google อันแรกมาเลยนะครับ แล้วก็กดไว้ พอเรากดไว้เนี่ยมันจะขึ้นสีขาวเต็มหน้าจอ ให้เราดูว่ามันมี Dead Pixel ไหม พอมันติดแถบนี้ใช่ไหมกลับหัวเลยฮะ ข้อเจ๋งของอันเนี้ยพอมันเป็นจอ OLED อ่ะสีมันจะดำสนิทมากจอแต่ข้อเสียของ AirPods อ่ะมันปรับเสียงที่ตัวหูฟังไม่ได้ต้องปรับที่เครื่องมือถือ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการเช็คเครื่องซื้อเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็สิริรวมทั้งสิ้นเครื่องนี้สมมติขายเครื่องนี้ได้ 20,000 นะ เท่ากับเครื่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 นะครับเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ผ่อน cashback ก็เลยไม่ได้ 18,000 กว่าๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเป็น moment การแกะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามบ๊ายบายสวัสดีครับ